ขอให้วิญญาณทานผู้ตายไปนั้นไหลห่างไปอยู่วางน้องโคคอยดอยเนิงว่าเงียงสัน พอน้อยยืน ไปอยู่หินอับสันเหลือว่าเมืองสวรรค์พุ่นมอง ขอให้จันเทวา ปล่อยมาน้องเดี๋ยวนี้ ไปอยู่วังที่น้ำบาดาลทั้งพื้นแผ่น ได้ยินเสียง ให้เฝ้าเล่นได้ยินเสียงนี้ให้หาไว้เฝ้ายาอยู่นาน พอน้อยแสนสุขเอ๋ย ให้พ่อกลับมาสู่บ้านสู่บ้านมารับเด้อกองกุศลที่แล้ว มารับเอาผลบุญ ส่วนกุศลเรามีไว้ เจ้าอย่าวนเวียนเกี่ยวเที่ยวถามให้เขาซา นกอย่ามา กา อย่าห้องวิญญาณเจ้าอยู่บ่อนใด นกอย่ามากาอย่าใดไก่กะตากเนื้อมาอย่าหอน คุณพ่อเอ๋ยยามคุณนอนยามคุณนอนอย่าไปถามให้ตื่นภาวะนอนฝันพอง ไปง้อยต่อง้อยไม่ ง้อยคือให้ตนแลนอย่า ไปแข่งนออยู่หอย ให้เขาเอื้อนเจ้าว่าเพียง พอย้อยแสนสุขเอ๋ย คืนมาสามมือนี้มืออื่นสิไก่ยัง ไปอยู่เพื่อเพื่อนางเป็นหมูทอนดอกน้องดาว หรือไปนอนน้ำเท้าพญาทอนนอนป่า ย่านลายดีย่านเขาดีและขา ให้มาแม่ยาสุนาง ให้กลับมาสู่บ้านนอสู่บ้านมาลับเด้อกองการที่แล้ว มาลับเอาผลทาน สิเกินกองนอของใส่แอง จังคอยไปเมืองป่าหาที่ว่าไปอวดหมู่จะไปอยู่ นอ ห่วมห้อง วิมานฟ้าว่าอยู่ดอม บัดนี้มีทั้งกองบุญพร้อมถึงของเด้อกองกุศลนี่แล้ว เอาเป็นย้อนยังขาบสิขี้เมื่อดอกเมืองป่า พอย้อยแสนสุขเอ๋